วินัยการต่อแถวของคนไทย สิ่งเล็กๆที่ทำให้ต่างชาติทึ่งและชื่นชม หากพูดถึงประเทศไทยหลายคนอาจนึกถึงวัฒนธรรมที่เป็นมิตรอาหารอร่อยหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยถึงกับ อึ้ง เมื่อมาประเทศไทยก็คือ วินัยในการต่อแถวของคนไทย การเข้าแถวเป็นเรื่องปกติของสังคมไทย ในหลายประเทศการเข้าแถวอาจเป็นเรื่องที่คนมองข้ามไปหรือบางที่อาจถึงขั้นแย่งกันเพื่อให้ได้เข้าใช้บริการก่อนแต่ในประเทศไทยวัฒนธรรมการเข้าแถวเป็นเรื่องที่ฝังรากลึกอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนคนไทยมักจะรักษาระเบียบอย่างเคร่งครัด เช่น ขึ้นบันไดเลื่อน คนไทยจะยืนชิดขวาและเปิดช่องทางซ้ายให้คนที่รีบเดินขึ้นไป ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส MRT คนไทยเข้าแถวรอขึ้นรถไฟและรอให้คนลงจากรถก่อนเสมอ ซื้ออาหารหรือสินค้า ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือร้านอาหารในห้างคนไทยต่อแถวเรียบร้อยรอคิวของตัวเอง เข้าห้องน้ำสาธารณะ แม้ว่าจะรีบแค่ไหนคนไทยก็ยังต่อคิวรอใช้บริการอย่างมีระเบียบ สถานที่ราชการหรือโรงพยาบาล การรับบัตรคิวเป็นเรื่องปกติไม่มีการแซงคิวหรือก่อความวุ่นวาย ทำไมคนไทยถึงซีเรียสเรื่องระเบียบ สำหรับคนไทยการมีระเบียบและการเข้าแถวเป็นส่วนหนึ่งของความมีวินัยและความเคารพผู้อื่นเป็นเรื่องที่ถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กหากมีคนพยายามแซงคิวหรือทำผิดระเบียบก็มักจะถูกมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและอาจโดนสายตาตำหนิจากคนรอบข้าง เมื่อคนต่างชาติมาเมืองไทยแล้วไม่รักษาระเบียบ สิ่งหนึ่งที่คนไทยมักจะไม่ชอบคือเมื่อมีชาวต่างชาติบางส่วนมาประเทศไทยแต่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่คนไทยถือปฏิบัติเช่นการแซงคิวไม่เข้าแถวหรือไม่เคารพกฎในที่สาธารณะซึ่งทำให้คนไทยรู้สึกไม่พอใจเพราะคนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติเกี่ยวกับวินัยต่อแถวของคนไทย ผมเคยไปหลายประเทศในเอเชียและต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระเบียบมากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องการต่อแถวผมเห็นคนไทยต่อแถวขึ้น บี ที เอส อย่างเป็นระเบียบไม่มีใครแซงคิวไม่มีการเบียดกันเหมือนที่บางประเทศการจัดระเบียบแบบนี้ทำให้การใช้ชีวิตในเมืองง่ายขึ้นมาก ผมอยากให้ประเทศของผมเป็นแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา ฉันเดินทางไปมาหลายที่และต้องบอกว่าคนไทยให้ความสำคัญกับการเข้าแถวมากที่อังกฤษเราก็มีวัฒนธรรมนี้แต่บางครั้งก็ยังมีคนพยายามจะแซงคิวแต่ที่ไทยทุกคนปฏิบัติตามระเบียบโดยธรรมชาติฉันประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ที่อิตาลีเราไม่ได้เคร่งครัดกับการต่อแถวขนาดนี้บางครั้งถ้าคุณไม่แย่งคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้บริการเลยแต่พอมาเห็นคนไทยต่อแถวทุกที่ผมก็เริ่มคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากทุกคนได้รับความยุติธรรมและไม่มีใครต้องทะเลาะกัน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยไปตลาดในกรุงเทพและเห็นคนไทยเข้าแถวซื้อของแบบใจเย็นไม่มีใครแซงกันเลยน่าประทับใจสุดๆมันทำให้ทุกอย่างเป็นระเบียบและง่ายขึ้นฉันหวังว่าคนประเทศฉันจะทำแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา ที่ญี่ปุ่นเราก็เคร่งครัดเรื่องวินัยและการต่อแถวแต่ผมไม่คิดว่าคนไทยก็มีวินัยแบบเดียวกันจนกระทั่งมาเที่ยวกรุงเทพคนไทยมีระเบียบมากจริงๆผมนับถือเลย ความคิดเห็นถัดมา ผมอยู่เมืองไทยมาสองปีแล้วและสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือระเบียบวินัยของคนไทยพวกเขาเข้าแถวกันโดยธรรมชาติมันทำให้ชีวิตในเมืองเป็นระบบระเบียบมากขึ้นและลดความขัดแย้ง ความคิดเห็นถัดมา ครั้งแรกที่ฉันมาไทยฉันแปลกใจที่เห็นคนเข้าแถวแม้แต่ในห้องน้ำที่ประเทศฉันบางครั้งคนไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้แต่ที่ไทยทุกคนเคารพกันมาก สิ่งนี้เป็นวัฒนธรรมที่ดีมากที่ฉันอยากให้คนรัสเซียนำไปใช้ ความคิดเห็นถัดมา ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่ดีของการรักษาระเบียบทางสังคมผมเห็นเด็กเล็กต่อแถวอย่างเรียบร้อยและผู้ใหญ่ก็ให้ความร่วมมือกันสุดๆสิ่งนี้เป็นการปลูกฝังวินัยที่ดีตั้งแต่เด็ก ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยเห็นคลิปไวรัลที่คนไทยต่อแถวขึ้นบันไดเลื่อนอย่างเป็นระเบียบมันดูดีมาก ฉันหวังว่าวัฒนธรรมนี้จะมีในประเทศอื่นๆด้วยเพราะมันช่วยให้ทุกคนใช้พื้นที่สาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความคิดเห็นถัดมา คนไทยให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นมากผมเคยอยู่ไทยช่วงหนึ่งและพบว่าคนที่นี่ใจดีและมีวินัยสุดๆผมชอบสังคมที่มีระเบียบแบบนี้ ความคิดเห็นถัดมา ที่สวีเดนเราก็ให้ความสำคัญกับการเข้าแถวแต่ที่ไทยฉันเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันซึ่งทำให้ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเป็นระเบียบและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยไปสนามบินในกรุงเทพและรู้สึกประทับใจที่ทุกคนเข้าแถวรอคิวเช็คอินไม่มีใครพยายามแซงหรือลัดคิวเลยที่สเปนบางครั้งเราต้องคอยดูว่ามีใครพยายามลัดคิวหรือไม่แต่ที่ไทยสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเทพและเห็นว่าทุกคนเข้าแถวอย่างเรียบร้อยรอให้คนลงก่อนที่จะขึ้นไปมันเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นในหลายประเทศ การที่ทุกคนทำแบบนี้ทำให้ระบบขนส่งสาธารณะเป็นระเบียบมากขึ้น ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนใจดีมากและพวกเขาก็มีวินัยด้วยผมสังเกตว่าแม้แต่ในร้านสะดวกซื้อคนก็ยังต่อแถวอย่างเป็นระบบไม่มีใครพยายามเร่งพนักงานหรือก่อความวุ่นวาย ความคิดเห็นถัดมา วัฒนธรรมการเข้าแถวของคนไทยเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมที่เคารพกันผมเห็นคนต่อแถวซื้อตั๋วรถเมล์หรือแม้แต่ต่อแถวเพื่อซื้อของเล็กๆน้อยๆที่ประเทศผมอาจจะมีคนที่ไม่สนใจระเบียบนี้แต่ที่ไทยทุกคนดูจะให้ความร่วมมือ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวบางประเทศที่มาเมืองไทยและไม่ปฏิบัติตามระเบียบนี้ ซึ่งทำให้คนไทยไม่พอใจฉันเข้าใจเลยว่าทำไม เพราะคนไทยให้ความสำคัญกับความเป็นระเบียบและการเคารพกฎของสังคม ความคิดเห็นถัดมา ผมชอบที่คนไทยมีความอดทนและมีระเบียบมากไม่ว่าจะเป็นที่ร้านอาหารสนามบินหรือที่ขนส่งสาธารณะทุกคนเข้าแถวกันโดยอัตโนมัติมันทำให้สังคมดูเป็นระเบียบและน่าอยู่ขึ้น ความคิดเห็นถัดมา ฉันไปเที่ยวตลาดนัดในกรุงเทพและสังเกตว่าถึงแม้ว่าจะมีคนเยอะมากแต่ทุกคนก็ยังต่อแถวซื้อของไม่มีการแย่งกันสิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจมากและไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแซงคิว ความคิดเห็นถัดมา สิงคโปร์เองก็มีระบบระเบียบที่ดีแต่ผมคิดว่าคนไทยมีวินัยในการเข้าแถวอย่างเป็นธรรมชาติมากกว่าพวกเขาไม่ต้องมีป้ายเตือนหรือเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลทุกคนก็ยังเข้าแถวอย่างเรียบร้อย ความคิดเห็นถัดมา การที่คนไทยต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของการเคารพสิทธิ์ของกันและกันผมหวังว่าประเทศอื่นๆจะนำเรื่องนี้ไปเป็นแบบอย่าง